ผม Nominasai นะครับผมแล้ววันนี้เราจะมาสุ่มกาชาฉลองครบรอบ 9 ปีกันนะครับผม เริ่มกันเลยไม่รีรอนะครับผมสุ่มได้แค่รอบเดียวเท่านั้นนะครับเอ๊ะหรือว่าทำ part เราจะสุ่มได้อีกรอบหนึ่งก็ไม่รู้เดี๋ยวไปลองดูนะครับ ผมจะมาแนะนำตัวละครนะครับผมที่สามารถเอาไปใช้จริงได้นะครับผมสำหรับมือใหม่หรือคนปัจจุบันอะไรงี้นะครับผมก็จะแนะนำนะครับ ก็ตู้นี้มันจะแบบว่ามีแต่8ดาวกับ8ดาวต้าเท่านั้นนะครับ สตีฟเครื่องชงกาแฟนะครับผมตัวนี้สามารถเอาไปใช้ใน stage วิ่งได้นะครับเป็นตัวที่ตีป้อมค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับ และก็สำหรับมือใหม่มันก็น่าจะใช้ได้อยู่นะครับเพราะมันมี buff เพิ่มอัตราการใช้ทักษะด้วยนะครับ สายลับสมชายอันนี้ไม่น่าจะมีคนใช้นะครับมันน่าจะใช้ไม่ได้เลยนะครับโอเค มือใหม่ก็ไม่รู้เนี่ยใช้ได้ไหมนะผมไม่เคยใช้อันนี้ก็เช่นกันนะผมเอาไปตีเสาใน stage วิ่งได้นะครับ แล้วก็เป็นอาจจะเป็น damage สำหรับต้นเกมที่รุนแรงอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย หมูป่านักพเนจรอันนี้ก็ไปตี stage วิ่งนะครับอันนี้ไม่ได้เอาไปตีซะส่วนใหญ่นะครับเอาไป buff ความเร็วนะครับ มัธยมต้นบาวอันนี้ไม่น่าจะเก่งนะไม่เก่งเลยนะครับ มือปืนพ่นสีอันนี้มันไม่น่าจะเก่งเหมือนกันนะครับ เท่าที่รู้จัก skill แล้วเนี่ยมือปืนพ่นสีมันเน้น buff มากกว่านะ buff heal เลือดก็ มี damage ด้วยนะครับแต่ก็แค่ damage 300นะครับ ตอนนี้ผมดองเพชรมาถึง 1,160 แล้วนะครับวันนี้เราก็จะมา ทำ quest เล่นๆนะครับสำหรับเกม Line Ranger เนี่ย นะครับผมก็ ไม่น่ามีอะไรนะครับผมไม่น่าจะสุ่มได้เบบี้โซดาใช่ไหมเนี่ย ถ้าได้นี่ผมกรี๊ดบ้านบ้านะจะบอกให้ไม่ได้นะครับ โอกาสออกน่าจะยากจริงๆ โอเค puzzle ทุกคนก็อย่าลืมไปทำนะครับเหลือแค่2วันแล้วนะครับต้องรีบทำหน่อยละ <coughs> เดี๋ยวเราไปดู part แต่ละอันนะครับมันมีขนนกครบไหม มันมีตั๋ว5ใบพอดีกับที่เราเหลือมันก็จะกลายเป็น10ใบนะครับ เดี๋ยวเราสุ่ม รีกระดานนะครับกระดานนี้คือต้องมารีทุกวันนะครับเป็นกระดานที่ดีเลย ผมเห็นแล้วมันเป็นแร่ม่วงนะครับโอเคโคตรเกลือนะครับอันนี้ไม่น่าสุ่มไม่น่าสุ่มทำไมเหมือนกันนะ เวลาคลิปแล้วมันจะแบบโอ้ว้าวว้าวว้าว ทำอันนี้เสร็จแล้วก็ตรงไปที่อุปกรณ์ก็ได้นะครับ
อะไรก็ได้นะครับ แต่เราดูทรงแล้วจะมีแต่เวลโหดๆนั่นแหละ เฮ้ย โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะหาก่อนเข็มขัดฮีโร่สีทองเลยจ้ะ อ่าฮะเอาอันนี้ก็ได้นะ สำหรับเกียร์นะครับผมต้นเกมเนี่ยมันจะหายากนะครับผมส่วนเล่นมานานๆหน่อยมันจะกลายเป็นขยะแล้ว
ครับกว่าเกียร์พวก5ดาวเนี่ยนะครับมันมีไว้แค่อัพ เอาไปอัพเกียร์อื่นนะทุกคน แล้วก็เข้ามาที่กิลนะครับวันนี้รู้สึกจะเป็นวันพุธนะครับน่าจะเปิด guild war วันแรกนะครับ ใช่ไหมเนี่ยผมเบอร์อะไรเนี่ย โอเคอันนี้ก็อย่าลืมมาแลกกันด้วยนะครับมันจะหมดเดือนแล้วนะครับ ส่วนผมไม่น่าจะแลกทันนะอย่างที่บอกว่าขี้เกียจเลยนะครับ อย่างน้อยก็มาตีกิเลสสักหน่อยนะครับหาเพชรไว้ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำทุกวันนะครับ แล้วใช้ทีมไหนก็ได้นั่นแหละแต่ผมเน้น เอมิเลียกับ อันนี้ครับเอมิเลียกับ เลมนะครับมันตีแรงที่สุดแล้วนะครับตอนนี้มันเอามาตีกิเลสง่ายที่สุดแล้วทุกคนถ้าไอดีไหนสร้างหลังจากคอลโบเนี้ยแล้วเปิดไม่ได้แต่แล้วมีไอดีที่เปิดไม่ได้มันจะเล่น กิเลสยากนะครับเพราะว่าไม่มีเอมิเลียกับเลมนะครับแล้วต้องตีโดยสะท้อนเอานะครับอันนี้มันตีขี้ได้นะครับ ดูครับเลือดบอสนี่ลดเยอะนะอันนี้คือเยอะเลยนะครับเนี่ย เพราะว่าปกตินี่ถ้าใช้ทีมสะท้อนนี่มันลดโคตรน้อยเลยนะครับมันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ นะแล้วก็ตีได้ตั้ง 90% เลยนะทุกคนก็คือโคตรดีนะครับ อาจจะเป็น 89.3 ก็ว่าแล้ว โอเคแล้วก็ตีไปเลยนะครับไม่ต้องสนใจอะไรมากนะครับโอ้ทำไมคนนี้มันตีได้เยอะจังเลยเนี่ย น่าจะมีเอมิเลียกับเลมนะครับ สำหรับ collabo เดือนหน้านะครับผมเป็น collabo ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรแต่ว่ามันเป็นรอบของ เกียร์ป้องกันนะครับผมทุกคนก็ อาจจะอยากสุ่มเพราะเกียร์ทุกช่องมันสำคัญนะครับผมขอแค่มีหลบ skill กับรุดแรกนะครับ op อื่นจะเป็นยังไงก็ได้นะครับหมายถึงเกียร์ไอ้พวก ข้างหน้ากับข้างหลังนะครับพวก ช่องกลางกับช่องท้ายอ่ะ นะครับขอแค่เป็นโจมตีโดนแน่นอนนะครับ เอ้ยไม่ใช่โจมตีโดนแน่นอนนั่นเป็นของป้องกันอาวุธนะครับผมเป็นอาวุธโจมตีนะครับ ทุกคนก็ดองลอยไว้รอนะครับส่วน collabo จะเก่งไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่มันก็ใกล้เข้ามาแล้วครับวันนี้วันที่28แล้วนะ นะครับน่าจะอัปเดตวันพฤหัสหรือวันศุกร์นี่แหละนะครับ ก็รอดูนะครับว่ามันเป็น collabo อะไรนะครับ คำใบ้ของพี่ดีเคก็ ใบ้จากเกียร์กระดูกกับทุกคนน่าจะเป็นเกี่ยวกับตัวโครงกระดูกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับเพราะเขาบอกว่าพระเอกมันไม่ใช่คนด้วยนะครับมันน่าจะเป็นโครงกระดูกนะครับ เท่าที่ผมดูมันก็ไม่ค่อยมี เรื่องที่เป็นโครงกระดูกนะครับแต่ก็มีอยู่นะครับมีแค่ 2-3 เรื่องนะครับ แล้วพระเอกเวลตันด้วยนะครับพระเอกเวลตันก็คือพระเอกโคตรเทพเลยนะครับ ก็น่าจะเทพนะครับตอนนี้เราตีนี้เสร็จแล้วเราไปดู quest ต่อ นะครับ เราคงต้องเล่นดาวเคราะห์นี้นะครับ ก็คือดาวเคราะห์นี้แนะนำให้เล่นทุกวันนะครับ เล่นแค่2เล่นแค่ด่าน2 4 6นะครับด่านอื่นอย่าไปเล่นเลยนะครับดาวเคราะห์ขนมหวาน ไม่แต่คนต้นเกม ช่วงต้นเกมก็ต้องการเงินอยู่นะแต่ผมไม่ได้ต้องการแล้วนะครับ600 ล้านแล้ว แล้วผมก็ไม่ได้ไปอัปเกรดสักทีเลยนะครับ <laughs> ถ้าอัพทีนี้น่าจะหมดแล้วนะครับเนี่ย ก็ทุกคนก็ดองเพชรดองอะไรไว้รอนะครับผมส่วนผมไม่ได้จะสุ่มรอบนี้หรอกนะครับเราจะดองให้ถึง 7,000 รูบี้เลยนะครับตามคุณพี่ศิลปะไปนะครับ เราก็จะดองกันยาวๆเลยนะจ๊ะ มีเพชรเท่าไหร่ก็เก็บไว้นะครับผมเนี่ยเล่นหลายเกมนะครับมันก็เลย อาจจะแบบว่าไม่ต้องมาโฟกัสกับเกมนี้มากคือถ้าผมเล่นเกมเดียวเนี่ยผมก็จะแบบ เปิดดีไหมเนาะแต่อันนี้ผมมีหลายเกมครับผมก็ไปเล่นเกมอื่นรอได้นะครับ จนบางทีผมลืมเข้าเกมนี้ก็มีนะครับ <laughs> คงหาอย่าหาทำนะครับ แต่ว่าผมก็เล่น Ranger มานานแล้วนะทุกคน2 ปีแล้วก็มีช่วงเวลาที่เบื่อบ้างนะครับส่วนช่วงนี้ก็เป็นเฉยๆนะครับไม่ได้เบื่อแล้วก็ไม่ได้อะไรมากนะครับ ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งก็น่าจะเป็นเพราะว่า เราเปิดไม่ได้ตัวด้วยแหละนะครับมันก็เลยน่าเบื่อนะครับรอบที่แล้วผมอยากได้ดิมูรุนะครับแต่มันก็ได้แค่ดิอาโบแต่ผมก็รู้สึกว่ามันคุ้มนะครับผมไม่ได้เกลือนะครับ ได้ดิอาโบที่เป็น combo แบบว่าแร่แดงนะครับแถมตำนานก็อาจจะยังใช้บางทีมนะครับ แต่ผมเห็นเขาใช้รีวายกว่านะ <laughs> ผมก็เลยตัดสินใจปั้นรีวายแม็กมานะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันคุ้มค่าอยู่นะที่ผมปั้นรีวายแม็กมาเนี่ยมันเก่งอยู่นะครับมันเก่ง นะครับผมว่าไอ้ skill โจมตีเนี่ยมันแม่นมากๆเลยนะครับมันไม่ใช่แม่นธรรมดามันก็แม่นอยู่นะครับ มันเอาไว้แบบว่าจัดการพวกเอมิเลียทุกคนเพราะว่ามันมีแบบว่ายกเลิกการ heal นะครับผม คือยิงโดนเอมิเลียเอมิเลียก็ heal ไม่ขึ้นแล้วนะครับผม เป็นวินาทีด้วยแถมทะลุแถมเป็น damage ทะลุนะครับ รีไวนี่มันโหดจริงๆเลยนะครับ ส่วนเอเรนก็โหดไม่แพ้กันนะครับผมเป็นตัวที่ ถึงแม้เราโดนพายุพัดมาเนี่ยถ้าเอเรนของเราเนี่ยกระโดดไปทันนะครับเราก็ไม่โดนขีปนาวุธอยู่ดีนะครับมันก็ไปยืนกันนะครับ ยิ่งเลือดเยอะๆนะครับผมและ <coughs> ยิ่งเลือดเยอะๆใส่เกียร์ถึกๆนี่คือ ถ้าเขาไม่มีธาตุไฟอย่างบาเกียอะไรเงี้ยเรามันตีเราไม่เข้าเลยนะครับทุกคนเป็นตัวที่เก่งอยู่นะ ผมบอกเลย พูดแล้วก็ต้องไปลองเล่น PVP ให้ดูใช่ไหมมาลุยเลย เดี๋ยวดู PVP กันนะครับว่าเราไปถึงไหนกันแล้วโอเคขึ้นมาเพชร3ตีโดนตีขึ้นตีลงอยู่นะครับตอนนี้ โอเคลุยกันเลย ดูทีมแรกครับตัวแปลกๆค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เขาใช้ในทางด้านของอาร์มินด้วยนะครับทีมนี้น่าจะเป็นแบบว่าเอามาเน้นถ่วงเวลาให้กับ เบลล่านะครับเบลล่าน่าจะมาตีป้อมเลยนะครับเนี่ย ผมจะวัดใจดีไหมนะ เอาละเรามาลองดูกันเลยนะครับว่ารีวาย ของเขากับของเราอะไรจะแน่กว่ากันแต่มันขึ้นอยู่กับบอทด้วยนะครับ ผมขอใช้ตัวบินหน่อยแล้วกันไอตัวกันบินหน่อยแล้วกันนะครับแทนตัวละเข้นะครับตัวละเข้ จระเข้ไม่น่าใช้แล้วนะครับผม ผมไม่มี combo ด้วยแหละนะ สกัดกั้น unit บินเราก็จะใช้ตัวนี้ไปเลย นะครับ เกียร์ประมาณนี้นะครับไม่ต้องเอาหลบ skill อะไรเยอะเพราะมันยืนอยู่ข้างหลังอยู่แล้วทุกคนจะไปหลบทำไม แต่ก็นะถ้าหากโดนประชิดบ้านนี่คือแทบจะกันไม่ได้เลยนะครับก็โดน damage ไปเต็มๆเลยนะครับ ไม่อยากรู้ว่ามีคนใช้หน้าไม้อยู่อันไอตัวหน้าไม้เนี่ยเป็นตัวที่ผมรู้สึกเสียดายเวลาปั้นมันมานะครับผมอยากผมไปให้มัน9ตัวแล้วมั้ง <laughs> แต่ก็ไม่ทำ max สักทีแล้วก็ไม่ได้เอามาใช้สักทีจริงๆนะครับแต่ตอนเอามาใช้แรกๆตอนที่อยู่ผมหลีกทองครับมันเก่งมากเลยนะ มัน skill แม่นมากเลยทุกคน damage ก็จัดจ้านนะเป็น damage ทะลุ2 skill เลยนะครับ เดี๋ยวเราดูครับว่าเบลล่าโดน ทางด้านของหน้าไม้ผลักหรือหน้าไม้ทำอะไรได้สักอย่างไหม ผมว่าไม่น่าจะได้นะ ดูทรงละ เปี้ยงก็ติดอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่ติดเลยนะครับ แถมเบลล่ามันมี buff พลังโจมตีด้วยนะครับมันก็เลยจะตีป้อมแรงนิดนึงนะครับ เขากดแช่แข็งมาแล้วนะ เขากดอมตะมาแล้วเบอร์อะไรเนี่ย เราก็กดแช่แข็งได้เหมือนกัน นะครับแต่ว่าเลือดเบลล่าก็เยอะใช่ไหมโอเคเบลล่าหมดแล้วนะครับ <coughs> อ่าฮะ โดนพัดแล้วโดนพัดนี่ไม่ต้องรีบพัดสวนนะครับแล้วก็ ดูสถานการณ์ไปก่อนนะครับตอนนี้ก็น่าจะพัดสวนได้แล้วใช่ไหม พัดเลยนะครับผมไม่ต้องลีลานะครับ ตอนนี้เลือดป้อมเราเหลือ 41 แล้วนะครับ ดูครับว่าจะสามารถชนะเบลล่าบินได้ไหม โอเคฝั่งเรานี่ โหดมากเลยนะครับฝั่งเขามีนักสือแล้วก็ ตัวอะไรวะ จากโรโบสลามรอบแรกอะทุกคน มิลิมหรือเปล่ามันชื่อมิลิมไหม มันเป็นธาตุไฟที่ แต่ก่อนยิงแรงนะครับแต่ก่อนที่ผมเจอมันยิงแรงแต่ตอนนี้ผมมีเลมแล้วก็มีดาวินชีหรือไงไม่รู้นะครับมันยิงไม่ค่อยจะเข้าผมแล้วนะครับ ขอดูเกียร์ของคนนี้นะครับมันน่าจะชื่อมิลิมใช่ไหม มิลิมจริงๆด้วย เกียร์โคตรเทพเลยนะครับเนี่ยเป็นเกียร์ที่ออกยากดูวิเศษคริสต์มาส ถ้าให้แนะนำจริงๆผมว่าเอาไปใช้กับตัวนี้น่าจะดีกว่านะทุกคน หรือเขาเข้าใจผิดว่าเป็นธนูเหมือนกันวะ เฮ้ยอันนี้อะไรอะ หลบ skill โอ้แต่ว่าไม่มีรถแร่เลยอันนี้ก็ลำบากนะทุกคนอย่าเพิ่งหาทำอย่างนี้นะครับมันกินแร่ไปใหม่นะครับ 1,800 เนี่ยกินแร่มากเลยนะ อย่างใส่ให้อดัมก็ได้นะครับผมเกียร์อาวุธธนูเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่ายังไงมันก็เป็น op ของสายพลังอยู่แล้วนะครับ จะใส่ให้ตัวนี้ก็ได้นะครับ damage จัดจ้านอะไรทำนองนั้นนะครับ แต่ที่จริงใส่ให้กอบลินเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะได้นะทุกคนดู damage มันดิ เปลี่ยนศัตรูจากธาตุมืดเป็นไร้ธาตุนี่คือถ้าเจอธาตุอื่นมันก็ไม่ทำอะไรไม่ได้นะครับไอ option เนี้ยไม่มีประโยชน์นะครับ โอเคเดี๋ยวรีบทำ quest หน่อยเดี๋ยวจะหมดเวลาละ โอเคต่อไปคือผสม Ranger นะครับ ผสม Ranger ผสม Ranger เดี๋ยวมันโหลดช้าจังเลยปะ โอเค อ๋อฮะอ๋อฮะ เราก็น่าจะเอาตัวกากผสมกันนะครับอย่างเช่นรุยนินจาที่ผมไปเกลือมาเนี่ย อันนี้ผมไปฟาร์ม stage หลักมานะครับมันก็เลยได้เกลือมา เราก็ยัดเข้าไปเดี๋ยวนี้ตัวละครมันจะเต็มแล้วนะครับแต่เกมยังไม่เปิดช่องเป็น800ตัวนะครับ ตัวละครผมเริ่มจะเต็มแล้วนะครับ โอเคเราก็ไม่ได้ต้องสนใจมาเยอะนะครับผม เคลียร์ stage หลักนะครับ1ครั้งแล้วก็เคลียร์จุติ1ครั้งนะครับ เริ่มจาก stage หลักกันเลย stage หลักเนี่ยเราจะเล่น ด่านแรกๆก็ได้นะครับผมเพื่อเป็นการฟาร์มลูกแก้วนะครับ มันก็เอาไว้ฟาร์มลูกแก้ว stage หลัก stage hard นั่นแหละนะเล่นในด่านยาก นะครับ อ๋อ PVP รอบนี้ลุงยุทธขึ้นที่1ว่ะ แหมไม่ธรรมดาจริงเลยคุณลุง คุณลุงนี่ก็เติมทุกเกมนะเติมสุดมากเลยนะทุกคน <laughs> เล่นไซตามะก็เติมแบบ ตอนนี้เติมเยอะกว่าไกงหิตแล้วครับเพราะไกงหิตเขาเลิกเล่นไปแล้วนะครับ <laughs> แต่ไกงหิตเติม 2.5 ล้านนะทุกคนลุงยุทธต้องเติมเยอะกว่านั้นแน่ๆนะเพราะว่าลุงยุทธก็เล่นต่อแต่ว่าไกงหิตไม่ได้เล่นต่อนะครับไกงหิตไปเติมเกมอื่นนะ ไม่รู้ไกงหิตเล่นเกมไหนก็เติมหมดเลยนะครับเป็นคนที่ very good <laughs> โอเค มันก็เล่น stage หลักไปนะครับ stage หลักด่านแรกๆเนี่ยมันไม่ค่อยเก่งแล้วนะครับผมแต่ก่อนนี่ผมยังจำได้นะเพราะมันโคตรจะโหดเลยนะครับผมต้องใช้ ตัวแบบว่าเยอะมากในการเคลียร์นะครับผม ก็การมาของมูนเยลลี่ในตอนนั้นก็ทำให้มันเคลียร์ขึ้นมาง่ายขึ้นนะครับแต่ผมไม่ได้ผมเปิดไม่ได้ผมก็อยากได้อยู่แต่ตอนนี้ไม่อยากได้แล้วเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันอ่อนแล้วนะตอนนี้ <laughs> มูนเยลลี่อ่อนแล้วผมแทบไม่ค่อยเห็นแล้วนะไม่ค่อยเห็นเขาใช้ ถ้าใช้นี่คือจะเป็นร่าง9ดาวซะมากกว่านะครับ มูนเยลลี่ก็มีความสามารถในการลำนำเย้ายวนนะครับลำนำตัวหนึ่งแล้วก็ stun ได้นะครับผมถ้าใส่เกียร์โจมตีโดนแน่นอนก็น่าจะเก่งอยู่แล้วมั้ง นะครับผมแต่เป็นธาตุมืดด้วยนะครับธาตุมืดก็คือโดนธาตุแสงยิงถล่มมาทุกคน แต่ตอนนี้เขาเริ่มแบบว่าทำธาตุมืดที่โหดขึ้นมาเยอะๆแล้วนะครับ ธาตุแสงก็ต้องระวังตัวด้วยนะ ว่าสักวันหนึ่งจะโดนโค่นบัลลังก์ที่ทำมานานนะครับ เดี๋ยวเราดู top ตำนานนะครับผมคุณหน้าหล่อไต้หวันนะครับถ้าเรียกตามพี่ TK Ranger ตัวนี้ฮิตมากเลยนะครับผมก็ไม่เปิดไม่ได้นะครับ และคิดว่าอาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นตอนแรกนะคิดว่าอาจจะไม่ได้เก่งเพราะมันเป็น damage ไม่ทะลุนะครับแต่ว่าอีก skill นึงก็เป็น damage ทะลุนั่นแหละนะครับ แถมมีการลดพื้นที่การใช้ทักษะถึง 50% เลยนะครับมันน่าจะเก่งแล้วเนาะ แต่เขาใช้รีวายนะผมก็เลยปั้นรีวาย โอ้โห Ranger 9 ดาว max 5 ตัวเลยนะ มันต้องเปลืองทรัพยากรเงินมากแค่ไหน อาวุธลับของริวโก 3 ชิ้น ธนูคริสต์มาส 2 ชิ้น นี่คือเปลืองแล้ว เกียร์วิ่งอีกครับ เกียร์วิ่งอีกเยอะเลยนะครับคนนี้ คุณหน้าหล่อไต้หวันก็สุดนะครับ แต่ไม่ได้ดันเวลให้มันตันนะครับ เปิดมาอีกด้านหนึ่งก็มีธนูคริสต์มาสอีก1อัน ดาบพิคุจูมอนจิ2อัน แล้วก็ไอศครีมนักวิ่งอีก2อันนะครับผมเป็น แบบว่า พ่อหนุ่มไต้หวันที่ค่อนข้างตึงเลยนะครับ ดูเกมโจมตีเขาจะใช้ตัวนี้นะครับ เป็นการบุกป้อมศัตรูหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจเพราะมัน buff วิ่งเร็วนะครับ แถมมีร่างโคลนมีตัวหนืดเขาน่าจะใช้ตัวหนืดหรือเปล่า combo เดี๋ยวนี้นะครับ ตัวบอบราวอนุบิสก็เป็นหนืดนะครับอนุบิสเขาก็ใช้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้เนโครแมนเซอร์ยังใช้อยู่เหรอ ผมว่าน่าจะใช้แค่โจมไอ้เนี่ยไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะทีมโจมตีทุกคน ดูทีมโจมตีที่มีตัวกันบินเขาเรียกใช้ฮอกกี้เป็นตัวกันบินนะครับ ไม่ได้ใช้ มนตัวใหม่นะครับ มันอาจจะไม่เก่ง นะครับ อันนี้เขาน่าจะทดสอบ ส่วนทีมนี้ก็เป็นทีมอะไรวะ ดูไม่ออกเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็เห็นแต่ธาตุน้ำนะครับ ก็เป็นทีมที่ดีเลยนะครับเนี่ย อันนี้ได้เป็นทีมฟาร์มนะครับพี่ร้อยทุกตัวนะครับเล่นมานานแค่ไหนก็ไม่รู้พี่ร้อยทุกตัวเลยนะครับ อ๋อฮะอันนี้ตัว god ในสมัยก่อนมากนะครับผม และนี่คือเกียร์ที่ดีที่สุดนะครับผมในยุคสมัยก่อนเลยนะครับ พลังชีวิตอัตราหลบ skill ลดแร่นี่คือโคตรจะดีเลยนะครับ นะครับ ส่วนเกียร์ช่องท้ายนะครับ แต่ก่อนเขาชอบใช้ดาบเลเซอร์ของประธานาธิบดีมากเลยนะ ไม่รู้ทำไม มันให้พลังโจมตีกับพลังชีวิตนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเป็นอะไรที่หวือหวานะครับ แต่ตอนนี้ มันก็ ทัดเทียมกับเกียร์คริสต์มาสนั่นแหละนะครับ โอเค อันนี้ทีมไปฟาร์มนะครับ ของพี่แกนะครับนะพี่หน้าหล่อไต้หวันนะครับ ถ้าดูดีๆเนี่ยนะครับ พวก top ตำนานเขาจะใช้ตัวคล้ายๆกันเลยนะครับ รอบนี้อ๋อมีแปลกๆมาหนึ่งตัวคือตุ๊กตาหิมะ ที่เขาไม่ใช้เพราะว่า ตอนโนนถมในป้อมเนี่ย มันโดน damage แสงเยอะไปหน่อยหรือเปล่านะครับ ป้องกัน แต่ทีมนี้เขาใช้ลูเดียสแบบทุกคน ผมแปลกใจเหมือนกัน ไม่ค่อยจะเห็นลูเดียสนะครับ ก็ทีมประมาณนี้ แต่ว่าเมื่อกี้ผมไม่เห็นเอลซ่าเลยทีมเขาเลยนะ เอลซ่าหลุดแล้วเหรอ เอลซ่าหลุดจากทีมเขาเหรอวะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ คุณน่าหล่อไต้หวันที่เป็น top หนึ่งในตอนนี้เขาไม่ได้ใช้เอลซ่าแล้วหรือเปล่า ใช่ไม่ได้ใช้เอลซ่าเลยอ๋อเขาเอาตัวนี้มา reset แทนแล้วนะครับผม ฮะ reset แถมมีหลบทักษะด้วยหรือเปล่า มันก็น่าจะเก่งอยู่นะครับไม่ทะลุด้วยสินะ แต่เอาเกลโจมตีโดนแน่นอนมาใส่ก็ไม่รู้แปลกๆนะครับ อาจจะอยู่ในช่วงทดสอบอยู่หรือเปล่าไม่น่าทดสอบนะเพราะว่าเขาปั้นแม็กแล้วนะครับ น่าจะของจริงนะครับน่าจะของจริง โอเค ตอนนี้เราก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนะครับก็รับของไปนะครับ สุดยอด ส่วนเราน่ะเหรอไม่น่าจะถึงท็อปตำนานง่ายๆนะครับผมน่าจะเป็นเวลาหลายปีเลยทีเดียวนะครับ ขนาดคุณศิลปะที่ฟาร์มอย่างนั้นนะครับเล่นอย่างนั้นทุกวันทุกวันเล่นอย่างขยันขันแข็ง ยังขึ้นยากนะครับผมสำหรับผมก็ยากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสายเติมเนี่ยมันเติมยังไงก็เทพทุกคนแต่ว่าอัตราส่วนของเกมนี้มันค่อนข้างจะแพงนะครับ ก็เลยทำให้แบบว่ามีแต่คนที่มีเงินจริงๆอ่ะทุกคนถึงจะเอื้อมไปถึงได้นะครับ แต่อย่างมากสุดเราก็เติมแค่พาร์ทก็พอแล้วพาร์ทมันน่ารักดีนะครับ <coughs> มาแนะนำตัวละครกันอีกว่าเราต้องการตัวไหนมาใช้งานบ้างนะครับ ซานเชสอันนี้เหมือนจะมี combo แบบว่าใบหยุด skill แต่ตอนนี้มันไม่ได้เป็น combo ที่ meta นะครับ เป็น combo ที่มานานแล้วแต่ว่ายังไม่ติด meta นะครับยังไม่มีตัวที่เก่งแล้วเป็น combo นี้มาน่าจะทำ เขาน่าจะกลัวเกมเสียสมดุลนะครับอันนี้ย่อยทิ้งเลยนะครับย่อยทิ้งเลยนะครับ ดังโกะ ย่อยทิ้งนะครับแม้ก็ทำ P100 นะ P100 เป็นตัว buff อมตะอะไรเงี้ย ผมว่าน่าสนใจเลยนะเป็นตัวที่ เราเปิดได้บ่อยทุกคนเราก็ควรจะเก็บมาทำ P100 หรือเปล่านะครับผมก็ วิเคราะห์กันเอาเองนะครับแต่ผมชอบตัวมันน่ารักดีนะครับ อ๋ออันนี้พอใช้ได้นะครับอันนี้ไม่ได้เลยนะครับอันนี้ไม่ได้เลยนะครับ โอเคจะรู้ดังโง่นะครับ มันจะมี buff อมตะ2วินะครับผมแต่ว่าตอนเข้ามาใหม่มันจะเป็นเหมือน3วิหรือเปล่าครับตอนเข้ามาใหม่นี่คือช่วงปีใหม่ของปีก่อนๆนู้นเลย5-6 ปีก่อนนะทุกคน นี่ครับ combo ขัดขวางทักษะฝั่งศัตรูนะครับ ถ้ามี combo นี้เยอะๆนะครับมันจะลดอัตราการใช้ทักษะของฝั่งศัตรูนะครับก็คือเหมือนโดนใบ้กันทั้งทีมเลยนั่นเองครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ พูดมากกันพอสมควรแล้วนะครับถึงเวลาที่เราต้องจากกันไปแล้วนะครับผมไว้ติดตามคลิปใหม่ของพวกเรานะครับผม สวัสดีครับ